สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้น้องบอมมิตซูนะผมจะพาเพื่อนๆไปดูโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะผมกับเจ้าคันนี้เลย มิตซูบิชิ ปาเจโร่ Sport นะครับผมพร้อมชุดแต่ง S Sporty รอบคันนะครับผมและล้อแม็กซิ่งขอบ ยี่สิบ เต็มใบคันนี้เลยนะผมพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษดาวน์เริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมหรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนาน ศูนย์จุดหกเก้า นะผมนาน สี่ ปีเต็มหรือเลือกรับประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สาม ปีเต็มอีกเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวน้องบอมจะพาไปดูว่าเราจัดชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้ากันบ้าง ไปดูกันครับผม เริ่มที่ด้านหน้าตัวนี้นะผมเราติดตั้งโลโก้สัญลักษณ์ ปาเจโร่ Sport ให้กับลูกค้านะครับผมและเปลี่ยนเป็นเซ็ตกระจังหน้าสีดำตัดแดงของ S Sporty นะครับผม ถัดลงมาตัวนี้ เป็นชายกันชนด้านหน้าของ S Sporty สีดำตัดแดงนะครับผมให้กับลูกค้าเลย สวยงามมาก ส่วนด้านข้างตัวนี้ครับอ่าตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับผมตัวนี้เป็นลาย Oasis นะผมอ่า เป็นล้อยางของ d e c e n t y นะครับผมอ่า มาดูด้านข้างกัน ตัวนี้สัญลักษณ์โลโก้ของ S Sporty นะผมเด่นชัดมากอ่า พร้อมกระจกมองข้างสีดำตัดแดงของ S Sporty อีกเช่นเคยครับผม และตัวนี้เลยเราติดตั้งบันไดข้างนะครับผมนี่ของ S Sporty ให้กับลูกค้า สวยงามมากครับ มาดูด้านหลังกันครับผม อ่ามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังตัวนี้นะผมเราจะเป็นที่รองมือเปิดนะครับผมของ S Sporty สีดำตัดแดงให้กับลูกค้าครับผม และถัดลงมาตัวนี้เป็น signature ของเขาเลยเป็นท่อคู่นะผมงาน S Sporty เช่นเคยสวยงามมากครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว Pajero Sport คันนี้นะผมหากเพื่อนๆท่านใดสนใจยังไงน้องบอมฝากติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ นะครับผม น้องบอมมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและ บริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านพร้อมส่งรถให้ถึงที่และเข้าเช็คศูนย์บริการได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วไทยนะผม สำหรับวันนี้ยังไงน้องบอมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ